ก็วันนี้ขออนุญาตตัวแทนขออนุญาต กราบนมัสการขอบคุณ คุณภาพเป็นอย่างสูงนะครับตลอดจน พระอาจารย์ทุกรูปนะครับที่ ไม่ได้เอ่ยนามนะครับพระอาจารย์สิทธิ์พระอาจารย์ดารา พระอาจารย์หนึ่งหลายรูปกันแล้วก็ต้องกราบขอบคุณพวกเราต้องระลึกถึง พระอาจารย์บุญทวีที่ท่านอยู่ที่วัดหินหมากเป้งด้วย นะครับก็ตั้งบำเพ็ญเพียรภาวนาจนในที่สุดภารกิจเราก็เสร็จ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทางสมาคมพ่อตัวอย่างแห่งชาติต้องกล่าวขอบพระคุณท่านนายกท่านอุปนายกทุกท่านนะครับที่ท่านได้เมตตาเพราะว่าการบรรพชาอุปสมบทนั้นต้องใช้งบประมาณ ซึ่งทางสมาคมพ่อตัวอย่างชาตินั้นได้จัดหางบประมาณมาแม้กระทั่งรถที่ต้องเดินทางไปที่วัดหินหมากเป้งทางสมาคมก็ดูแลนะครับตลอดจนสิ่งต่างๆที่เราได้รับนะครับถึงแม้ว่าเราจะมาอยู่แค่สิบห้าวันแต่ด้วยความเป็น คนไทยคนหนึ่งซึ่งได้บวชถวายให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าตามที่เราได้ตั้งใจกันไว้ และผมขออนุโมทนาบุญครั้งนี้อยากให้พวกเรานั้นได้ร่วมสาธุกับทางสมาคมด้วยครับ สาธุ สาธุ สาธุและขออนุญาตพวกเราช่วยอนุโมทนาบุญให้กับพี่ๆจิตอาสาทุกท่านครับ สาธุ สาธุ สาธุและข้อสำคัญครับโยมทุกท่านที่ตั้งแต่วันที่เรามาวันแรกท่านได้นำอาหารข้าวสวย ผลไม้น้ำปานะไม่รู้กี่มื้อเลยนะครับมาดูแลพระนวกะมาโดยตลอดขอให้พวกเรานั้นได้ตั้งจิตท่านที่ไม่ได้อยู่ในที่นี้และท่านที่อยู่ในที่นี้ด้วยที่ได้เมตตานำอาหารมาถวายพระนวกะด้วยนะครับ สาธุ สาธุ สา ขอบคุณครับ ขออนุญาตตามอัธยาศัยนะครับ อ่ะขออนุญาตครับผมขออนุญาตลืมเรากราบพระก่อนครับ กราบพระก่อนครับ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลีวันทาอัญชลี กราบพระอาจารย์ครับ กราบพระอาจารย์ครับกราบ กราบ กราบ
ทางคุณพ่อตัวอย่างจะฝากอะไรก่อนที่จะแยกย้ายจากกันบ้างไหมครับ
จริงๆฝากไปแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะฮะก็เก็บความดีที่เมื่อกี้กล่าวไว้สักครู่นี้ว่าความดีที่ท่านได้บทเรียนเนี่ยก็เอาไป ใช้ประโยชน์กับครอบครัวและก็สังคมรอบๆตัวท่านนะขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพนะครับทุกท่านหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะขอให้ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้ตลอดไปเลยครับ ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะในการลาสิกขานวกะจงรักภักดี โดยสมาคมพ่อตัวอย่าง การกัลยาณต่อไปนะคะ นวกะจงรักภักดีของเราวันนี้เป็นวันลาสิกขา อนุโมทนาบุญกับนวกะทุกท่านค่ะเดี๋ยวนี้เป็นทิศแล้วค่ะ สาธุค่ะ